นะฮะมะม่วงนะครับอยากจะได้ผลผลิตที่ดีก็เช่นกันครับมะม่วงมีโรคกี่โรคครับเมื่อวานเพิ่งพูดไปพี่น้องเกษตรกร นะฮะมะม่วงมีแค่ไม่กี่โรคครับ1ยางไหล2รากดำ มะม่วงเป็นพืชที่อึดครับ ต่อให้เขาเหลือแค่กิ่งเหลือแค่กิ่งเดียวเขาก็ออกลูก เหลือใบใบเดียวเขาก็ออกลูก ทำไมออกครับเพราะมันจะตาย สัญชาตญาณของพืชทุกชนิดพี่น้องเกษตรกร ถ้าเขาจะตายนะครับเขาก็จะอะไรครับเขาก็จะสร้างลูกสร้างหลานขึ้นมานะครับเพื่อสืบทอดเพื่อสืบต่อนะครับเราเลยใช้วิธีการนี้ในการบังคับให้เขาออกลูกนอกฤดู นะครับโดยการใช้แพคโคบินาโซนถูกต้องไหมครับ นะฮะแพคโคบินาโซนเมื่อลงไปสู่ดินนะครับนะฮะ เขาจะทำให้นะครับระบบรากมีปัญหา นะฮะ ฉีดใบก็เช่นกันนะครับนะการสังเคราะห์แสงก็หยุดชะงักนะครับทำให้รากมาเกิดอาการใบรากไปตับรากมันปม เมื่อรากมันปมเป็นต้นเกษตรกรนะครับมันก็จะออกนะครับออกลูกออกหลานเหมือนกันนะครับเหมือนกับตอนที่เราทำมะนาวนะครับเราก็ต้องแบ่งให้มัน เหลืองครึ่งเขียวครึ่ง ทำให้มันรู้สึกมันจะตาย มันถึงจะออกลูกออกผลมะม่วงเหมือนกันครับ เนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ วิธีนี้ถามว่าดีไหมนะครับ ผมไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรก็ทำได้นะครับเนาะแต่ว่านะครับเราก็จะมาบำรุงแทนพี่น้องเกษตรกรเราจะเน้นการบำรุงนะครับแบบคุณสเบกเนี่ยเก็บตามฤดูทำตามฤดู แล้วดูผลผลิตที่ได้พี่น้องเกษตรกร ผลผลิตที่ได้คือเยอะมากนะฮะ เยอะมากนะฮะพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะสำหรับมะม่วงใช้สูตร1สูตร2ฉีดพ่นทางใบฉีดไปเรื่อยๆพอติดดอกใช้2กับ3ยิงยาวๆไปจนกว่านะครับนะจนกว่าลูกจะใกล้สุกกับพี่น้องเกษตรกรเราต้องแบ่งออกไปเป็น2แบบนะถ้ามะม่วงของเราเนี่ยมันเป็นมะม่วงกินดิบนะครับก็2กับ3ยาวๆจนถอนได้จนเก็บได้เลยนะฮะ
คุณจะถอนทำไม
ถ้าหากว่าเป็นมะม่วงกินสุก
นะ ก็เติมสูตร4 ทีหลังนะคะพี่น้องเกษตรกร
ก็เติมสูตร4 พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะ